ทุกคนล้างกันเดือนละกี่ครั้ง อันนี้ของมดเอาจริงๆนะประมาณสองเดือนแล้วที่ไม่ได้ล้าง ไม่คือมันมีตรงนี้ให้ดูก่อนมันมันสกปรกจริงอ่ะเนี่ยมึงดูดีมันแบบ มันมันอิ่วมากเลยอ่ะตอนแรกมันข้าง
กองน้ำ
ข้างในมันเป็นสีขาวเออกูเพิ่งซื้อเปลี่ยนมันแบบสกปรกอยู่อ่ะ
ที่มาจาก
อืม
เออ
กูจะโดนสั่งเก็บปะ
กินได้ไม่ใช่หรอ
จ้าเอ๋
ทาเสร็จยัง
อันยองทุกคนเป็นยังไงกันบ้างก็คืออยู่บ้านนานๆแล้วมันก็คันไม้คันมือหลังจากที่เราเก็บห้องไปแล้วใช่ป่ะเราก็ต่อตู้ไปแล้วใช่ป่ะ เก็บของเรียบร้อยป่ะ
เคยเปิดไหมตั้งแต่วันนั้น
เปิดหยิบมาร์กบ้างอะไรบ้างแต่บางทีก็จะลืมๆว่าเก็บของไว้ตรงไหนเพราะมันเยอะเกินเนาะวันนี้ก็มาถึงเวลาของห้องน้ำแล้วครับ อี พี ต่อไปอาจจะเป็นตู้เสื้อผ้าเดี๋ยวก็ว่าก่อนว่าว่าค่อยว่ากันไปเนาะคือ
ตกลงเป็น beauty blogger แหละ
ใช่ใช่ห้องน้ำอ่ะทุกคนล้างกันเดือนละกี่ครั้งอันนี้ของมดเอาจริงๆนะประมาณสองเดือนแล้วที่ไม่ได้ล้าง หลังๆก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะหรือเราเป็นคนสกปรก
ใช่ดิ
เราเหรอเออ
ใช่อย่างนั้นแหละ
คือมันไม่ไหวแล้วอ่ะด้วยความว่างๆเนาะเราจะเคลียร์ทั้งหมดเลยวันนี้
แล้วข้างล่างนี่คือ
แค่คิดก็เหนื่อยแล้วอะ โดยโซนแรกเราจะเริ่มจากโซนอาบน้ำครับ ก็คือบริเวณนี้รวมไปถึงแบบโซนชักโครกเออเราก็จะแบบเคลียร์นับว่าเป็นหนึ่งโซนรวมกันไปเลย อ่า และเพื่อไม่ให้เราหลงประเด็นนะครับมดจะมีสามขั้นตอนก็คือหนึ่งคัดแยกสองทำความสะอาดและสามจัดเก็บครับช่วงแรกเนี่ยการคัดแยกเราจะมีทิ้งกับเอาไปรีวิว empty ครับเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ประเด็นคือว่างเว้ยไปนั่งดูเนี่ยมาริเอะคอนโดใช่ป่ะเออเขาจัดบ้านคือจัดแบบเป็นกูกูเป็นลมอ่ะ
อืม
<laughs> ต้องขนครีมออกมาทั้งหมดอ่ะกูก็เลยอ่ะลองจากห้องน้ำเล็กๆน่ารักน่ารักของกูดูก่อนส่วนอันนี้ก็คือที่อบผมค่ะ
โอ้ย
อ่าไม่ใช่
ซึ่งจริงอ่ะห้องน้ำไม่ได้รกมากแต่สกปรกมาก
เติร์ดเติร์ดกูควรใส่ถุงมือไปวะมึง
ไม่รู้
ไม่คือมันมีตรงนี้ให้ดูก่อนมันมันสกปรกจริงอ่ะเนี่ยมึงดูดีมันแบบ มันมันอิ่วมากเลยอ่ะหรือจริงๆแล้วกูเป็นคนสกปรกวะ
มึงอ่ะเป็นคนสกปรก
เราถุงมือวะ <laughs> ไม่ไหวอ่ะ professional ป่ะ
มึงเหมือนซีรีส์อ่ะที่มันชอบแบบอย่างเงี้ยขอมีดอะไรเงี้ยผ่าตัดอ่ะ
อันนี้อาจจะเป็นแบบแปรงแต่งหน้า
โหตอนแรกก็นึกว่ากล้องไม่ชัด
โอ้ย มึงกูกลัวตัวเองทำไมมันอะไรขนาดนี้วะแล้วดูตรงนี้ดิเขาให้มาเนี่ย <laughs> ดึงออกแล้วบอกวะ
ไหวปะ
ทุกคนอาจจะงงบริเวณนี้มันเป็นพวกโฟมล้างหน้าแล้วมดก็จะมีโฟมหลายอย่างมึงงงใช่ไหมว่าเพราะอะไร
มันมีกี่หน้า
คือกูอ่ะเป็นคนที่มีผิวผสมทีเนี้ย
อะไรอะไร
T-zone เราจะมัน U-zone จะแห้ง
ผสมคนกับ
คนกับไซบีเรียนไม่ชิวาวา
ชิวาวากับไซบีเรียน
เดี๋ยวเดี๋ยวตรง T-zone เราจะใช้โฟมล้างหน้าตัวหนึ่งส่วน U-zone จะใช้อีกตัวหนึ่งเพราะว่าผิวมันมัน
แล้วมันไม่มีอันที่แบบใช้สำหรับผิวผสมหรอ
มัน มึงโฟมล้างหน้ามันก็มีล้างแล้วมันล้างแล้วแห้งนึกออกปะกูก็เลยแยกก็เลยมีโฟมใช่
หรอ เขาทำกันอย่างนี้หรอ
ก็ทำได้กูว่าง
ไม่
<laughs> กูทำได้อันนี้เพื่อนๆลองไป apply ดูว่าเออถ้าใครมีผิวผสมกันหมดนะมันดีนะก็คือไอ้ตรงที่มันมันมันก็จะแบบมันน้อยลงตรงที่แห้งมันก็จะแบบชุ่มชื้นมึงนึกออกปะเป็นวิธีที่โอเคถ้าเพื่อนๆ
พอดี ว่าง
<laughs> เดี๋ยวมึงโดนอันนี้ชอบมากเราจะไปรีวิว empty เนาะ จบขั้นตอนที่หนึ่งสำหรับคัดแยกครับขั้นตอนที่สองของเราคือทำความสะอาด จะไม่ใช้อันไหนวะ
หมดหมดจานวันนี้นะครับไม่ใช่
นี่ก็คืออุปกรณ์ของเรานะครับในการทำความสะอาด
ทำเป็นเหรอ
ไม่แน่ใจก็ดูดีซื้อมาเยอะขนาดนี้อันนี้เราขออนุญาตปิดยี่ห้อสปอนเซอร์เข้าได้นะครับช่วงนี้อยู่บ้านเนอะน้ำยาทำความสะอาดน้ำยาซักผ้าผมทำงานบ้านทุกชนิดนะครับ อีฟนะอันนี้ดีมากมึงมันเป็นที่กรองน้ำอ่ะตอนแรกมันข้าง
กรองน้ำ
ข้างในมันเป็นสีขาวอันนี้คือแบบข้างในมันเป็นตะกอนหมดเลยอ่ะเนี่ยจริงๆมันเป็นสีขาวเออกูเพิ่งซื้อเปลี่ยนถ้าอยู่บ้านอยู่คอนโดก็เอามากรองได้มันแบบสกปรกอยู่อ่ะ
หรอ ที่มาจาก
อืม
เออ
กูจะโดนสั่งเก็บปะ
กินได้ไม่ใช่หรอ
อันนี้คือทำกับไม่ทำสกปรกงั้นเนาะ
คือ สกปรกสุดเลยเนี่ย อีคนทำเนี่ย
กูเคยจ้างแม่บ้านด้วยมึงเขาคิดแบบพันห้า
หูทั้งห้องอะเหรอ
แล้วกูอาจกูอาจต้องทิปเขาด้วยมั้ง <laughs> เพราะมันสกปรกมาก สะอาดขึ้นเยอะเลย
เออแต่พื้นเนี่ยเห็นชัด ลองขัดที่จิตใจตัวเองมั่งดูมั้ย
ขั้นตอนที่สาม จัดเก็บครับ ก็คือเราอะเปิดห้องน้ำหลายรอบแล้วใช่ปะทางแบรนด์ 3m อะเขาก็เห็นว่าเราใช้อยู่เขาก็เลยส่งมาให้เพิ่ม
ใช้จริงอยู่แล้ว
ใช่เนี่ยอันนี้ก็คือของ 3m ครับ 3m Command รุ่นนี้ก็เป็น 3m Command เหมือนกัน
อื
อืมเขาก็เลยส่งมาให้อีกห้าแบบเลยทีเดียววันนี้มุกเลยจะมาติด
ม
3m Command เพิ่มเราจะได้มีที่เก็บของเนาะเพราะไม่งั้นถ้ากองขวดไว้ที่เดิมอะ
ก็สภาพเดิม
ใช่เวลาพอโดนน้ำโดนนั่นอะมันเป็นหมักหมมแล้วเป็นเชื้อโรคอะมันก็ไม่ดีเนาะไม่ถูกสุขอนามัยแต่ก็อยู่ได้มาสองเดือนเออนั่นแหละวันนี้เราก็จะมาติดกันครับ 3m Command อุปกรณ์วางไดร์เป่าผม 3m Command อุปกรณ์วางแปรงสีฟันยาสีฟัน 3m Command ราวแขวนอเนกประสงค์ชนิดปรับความยาวได้ 3m Command ตะกร้าอเนกประสงค์และ 3m Command อุปกรณ์วางกระดาษชำระและวันนี้โมจะติดเป็นตะกร้าอเนกประสงค์ครับเป็นน้อง 3m Command คนนี้เลย ทีนี้เราโมจะแกะให้ดูนะว่าเขาให้อะไรมาบ้างไม่ยุ่งยากทุกคนไม่มีการทุบตอกหรือว่าเจาะให้ห้องน้ำเราเสียอันนี้สามารถใช้ได้ทั่วบ้านเลย แค่นี้ ง่ายมาก คือมดกะว่าสักประมาณนี้ไหมระยะเดียวกันดีป่ะ
อืม
หรือมันควรจะแบบ
layer เงี้ย
เออต้องมี layer
มินิมอลเท่ากันไปแหละ
อ๋อมินิมอลนะ
หรือไงจะได้เป็น step จากฝั่งนู้น
เออมึงว่าไงแบบ
อืม
ใช้หัวใช้ตัวงั้นก็เริ่มเลยเช็ดทำความสะอาดครับก็เขาให้แผ่นมาเนาะก็เป็นซองแบบนี้เลย ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้เทป 3m Command นะครับติดกับตัวอุปกรณ์ของเรา ขั้นตอนที่สามครับแกะน้องเทปกาวตรงนี้เนาะแล้วก็แปะเข้าไปในบริเวณที่เราอยากจะติด เอ๊ะสัก ตรงนี้เนาะ โอเค แล้วเขาก็ให้กดไว้สามสิบวินาที ดูนิ่งไหมโอเค ขั้นตอนสุดท้ายครับเขาก็ให้ถอดอุปกรณ์ออกมาเนาะแค่ยกเลยหนึ่งสองสาม และไอ้ตัวเนี้ยเขาก็ให้กดไว้อีกสามสิบวิทุกคนช่วงเวลาเนี้ยก็ดูให้ดีครับเนี่ยติดเรียบร้อยไหมแล้วก็กดทิ้งไว้สามสิบวิเหมือนกันแล้วหลังจากนั้นนะครับเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดอ่ะเขาแนะนำให้ทิ้งไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงให้มันแบบกาวมันเซ็ตตัวเนาะแล้วก็เอาชั้นเนี่ยเสียบแล้วก็วางเก็บของได้เป็นปกติเลย พอน้องเซ็ตตัวแล้วนะครับก็เอาตัวอุปกรณ์เนี่ยประกอบกลับเข้าไปได้เลย เรียบร้อย ทีนี้ก็มาจัดเก็บของกันบริเวณนี้จะเป็นแบบพวกแชมพู step ลงมาจะเป็นแบบตัวเนาะเฮ้ยมีความจัดเป็นส่วนๆเฮ้ย
จัดแจง
ในกล่องอ่ะเขาให้อันนี้มาด้วยมันเหมือนเป็นตัวแยกจัดสัดส่วนเนาะก็เวลาใช้สมมุตินะก็เสียบเข้าไปอย่างนี้มันก็จะเนี่ยมันก็จะแบ่งสัดส่วนให้เออแสนเก๋ และห้องน้ำของมดก็สะอาดและเรียบร้อยขึ้นมากๆเลยครับด้วย 3m Command ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจัดห้องอยากหาแบบชั้นวางของดีๆเนี่ยก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับสำหรับ 3m Command ไม่ว่าจะที่ร้านค้าชั้นนำหรือว่าออนไลน์เขาก็มีขายครับและ สำหรับน้องในถุงก็จะอยู่ในวิดีโอ Empty ก็รอติดตามกันนะครับบริเวณเนี้ยเดี๋ยวไว้ อี พี หน้าแล้วกันครับ <laughs> ตอนนี้ก็คือไม่ไหวอะจะเป็นลมขอไปพักเหนื่อยก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
วืม